พี่ก็ดีกับหนูนะ
เออป้าผมมาดีกับป้าอยู่แล้วแหละ
จ้า
แต่ป้าค่อยไม่ค่อยดีกับผมเลย
โอ้ย เจ็บขาเนี่ย
อ๋อเอาเอาไปป้า
โอ้ย
ป้าอย่าตอแหลสิ เอาเอาเอาถีบไปไปถีบป้าเขาแล้วเอา
โอ้ย
เอาเอา
เป็นรอยตะของนี้
ป้า ทำไมอ่ะ
โอ้ย หนูไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยพี่
เอา เอาป้า เอา
โอ้ย
เอาป้าอย่าทิ้งตัวสิ
หนูไม่ทิ้งนะ
เอาป้าทิ้งตัวทำไมเอา
จ้า
ป้าจับไอ้นี่แล้วแล้วแล้วป้าดึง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 ขึ้นไป
โอ้ย
เอาป้าเร็วจับไอ้นี่ไว้แล้วป้าดึงขึ้นไป
ไหนล่ะ
เอานี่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 เอา เอาจับไว้นะ
อืมทำไม
จับไว้ดิ
ชีวิตหนู
อ่าแล้วค่อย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 ปีนขึ้นไป
ไม่ใช่อย่างนี้เลยนะชีวิตอะ
ป้าใช่ ป้าจับไว้
โอ้ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
จับไว้อย่าปล่อยนะ ปล่อยจับปล่อยแล้วก็ดึงขึ้นไป
จับไว้ อย่าปล่อยนะป้าอย่าปล่อยอย่าปล่อยลอยนะ
อ่าจับไว้ โอ้ย
จับไว้จับไว้จับดึงไว้
ทำอย่างแรงเลย
จับไว้จับไว้
โอ้ยโอ้ยเจ็บขาเจ็บมากเลย
ป้า ป้าจับไว้เอา
จับไว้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 
ป้าอย่าปล่อยดิ
ปล่อยนะ
เอาป้าค่อยๆ ค่อยๆเอาเอาเอาเท้าไต่ขึ้นมา เอา เอาเท้าไต่ขึ้นมาตอนนี้รัตนาเป็นทาซานนะครับ เอาขึ้นมาเร็วอย่าปล่อยดิ เอานี่ไง
เออเออ
นี่ไง
เออ
เอาป้า
เออเออขึ้นป้าเร็วป้าทำตามเร็ว
เนี่ยขึ้นมาเป็นทาซานเร็ว
เออเร็วเร็ว
นี่เราฝึกให้แก รู้จักเอาตัวเองรอดครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมให้แกปีนต้นไม้แกแกเอาแกลงได้ไง วันนี้ให้แกเป็นทาทาซานเอาเร็ว เอาค่อยๆขึ้นมา
เจ็บขามากเลยพี่
ก็เราเป็นทาซานไง
เดี๋ยวพี่โนดมา
เอาค่อยๆดึงขึ้นมาเร็ว
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ฮันรอพี่โน่อยู่นั่นแหละ
อ่ารอพี่โนดอยู่
ลงนอนนะงั้นนะ
มาขึ้นมาเร็ว
เอา ป้าปีนขึ้นมาดิอย่าปล่อย
โอ้ยไม่ไหวเลย
เอาป้า จับไว้ปีนขึ้นมาเร็ว เอาจับสองมือ
โอ้ยนะชีวิตนะ
เอาเอาเอาขึ้นมาเร็วเอาเท้าเหยียบขึ้นมา
ป้าเก่งมากเร็วป้าเร็วเร็ว
เอาเอา
เร็ว เกียร์ก็ดีเออลุกขึ้นยืนเงี้ยเออ
ป้าอย่าปล่อยตัวดิ
โอ้ยนะ
ป้าก็จับไปดิ
เดี๋ยวตำรวจก็มานะ
เอาเอาผมผมไปแล้วป้าพูดถึงแต่ตำรวจเดียวเลย
พี่ โอ้ย
ไปแล้วป้าพูดถึงแต่ตำรวจอ่ะ อ่าอ่า
เนี่ย พี่
เอาค่อยๆขึ้นมา อ่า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 แข็งแรงเว้ย
โอ้ย
ปล่อยไป เฮ้ย เอาป้าขึ้นไป เอา เอาป้าขึ้นไปดิ
ขึ้นไม่ไหวเลยนี่พี่เนี่ยมันหมุนอย่างเงี้ย
มันจะหมุนอะไรป้าก็ดึงดิป้าดึงแล้วก็เอาเท้า
เนี่ยดึงแล้วมันไม่นั่นเลยเนี่ย
เนี่ยป้าดูดิเนี่ยป้าเท้าเท้าอย่างเลย
โอ้โห
เอาเท้าเหยียบเหยียบปูนดิ
เหยียบแล้วมันลื่นนะ
อ่าไม่ลื่นเอา
โอ้ยเจ็บขามากเลย
มันจะเจ็บเนี่ยเนี่ยป้าเนี่ยผมเนี่ยเอาเร็ว เนี่ยเร็ว ได้ได้แล้วได้แล้วอ่าอ่าได้แล้วอ่าขึ้นมา
พี่
มา เร็ว
ป้าเก่ง
โอ้ย
ขึ้นมา
นี่หลบแล้ว
อ่ะ อะไรของป้าวะ
เร็วๆป้าแล้วเก่งเก่งเร็ว
นะ
เร็ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเร็วให้กำลังใจแล้ว
เดี๋ยวตำรวจก็มาจับนะ
อ่ะถ้าปล่อยให้อยู่ตำรวจเลย
โอ้โหให้กำลังใจเป็นร้อยเลยเร็ว
นะพอปล่อยป้าอยู่ตำรวจนะ
เร็วเร็ว เออ
มาขึ้นเร็ว เอามานี่มาจับมือผมเอา
มามามา
อ่ะ อ่ะ เอาเท้าขึ้นมา โอ้ยป้าอย่าทิ้งตัวสิ เอา
ค่อยๆพี่
เอาจับไว้จับเชือกไว้ดิอีกข้างจับเอาเดี๋ยวตกกันโอ้
เดี๋ยวก็โลกดังกู้นั่นไงว่าแล้ว
โอ๊ย
โอ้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 
ไม่ตาย
พี่
โอ้ย
จับตอนนั้นเลย
มันลอยมันลอย
ตกทั้งคู่ ป้าแล้วทำไมป้าไม่ทำตามที่ผมบอกเอ้า เราแล้วเราจะขึ้นกันยังไงเนี่ย
พี่เป็นคนดีนะ
แล้วเราจะขึ้นกันยังไงเนี่ย
เนี่ยมันไหลแรงอย่างนี้นะ
มา ป้าจะขึ้นยังไงก็ป้าไม่ทำตามที่ผมบอกอะ
เอามาขึ้นมา
ป้าอย่าปล่อยมือผมสิ
ทำตามบอกเนี่ยแล้วมันไม่ได้อ่ะ
เอา เอาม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 า
ดีกับหนูว่าพระก็รู้เรื่องนะ
ไป ไป
ดีอยู่แล้วเชียว
แกไม่แกปล่อยดึงมือแค่อย่างเดียวไง
ใช่ไงจะไม่ยอม
เดี๋ยวมา โอ้ยป้าเนี่ยไม่มีใครรักป้าเลยเห็นไหมเขาทิ้งป้าหมดเลย
เออ เออ
พี่เป็นคนดีเจ๊ก็เป็นคนดี
อ่าเดี๋ยวป้าก็ด่าผมอีก
ไม่ด่าหรอก
เอาเร็วเร็วเร็ว
เร็วให้กำลังใจป้า
เร็ว มีแต่คนให้กำลังใจเราป้า
เดี๋ยวป้าเร็วๆโอ้โหดูคนเป็นร้อยเลยเนี่ย
อ่ะ ป้าจับเชือกค่อยๆปีนแบบเมื่อกี้เข้าใจไหม
เออเอาไม้เอาไม้เอา
มามามา
ชีวิตจริงนะอย่างนี้นะตำรวจเขารู้หนูเลยนะ
ขึ้นให้ได้ นี่มองดูสวยเลย
อ่ะ ป้า จับเชือก
ไปขึ้นเถอะพี่
นี่ไง
ก็นี่ไงขึ้นแล้วนี่ไง
ฮะ
อ่ะจับเชือกดิ
เอาจับเลยจับเสา
มามามา
อ่ะขึ้นมา
โอ้
อ่ะ
เออจับจับ
อ่ะจับเชือก
ไหนอะ
นั่นแหละเออจับ
อ่ะ จับสองมือเลย
จับสองมือ
แล้วก็เอาเท้าขึ้นมาเร็ว
แล้วก้าวขึ้นมา
โอ้ย
จับเชือกดิจับมือผมทำไม
โอ้ยพี่
อ่ะค่อยๆปีนขึ้นไปเร็ว
เออเออเออ
ไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้เลยนะ
อ้ำเดินมันจะขึ้นยังไงอ่ะของมันสูงอ่ะ
โอ้ยเอาหนูมาลงอย่างนี้นะเพิ่ง
ผมไม่ได้ลงป้าลงเองนะ
เออ
โอ้ยนะ
ป้าลงป้าเองนะ
โอ้ยนี่ไหลอีกแล้ว
เอาป้าก็จับเชือกไปสิ
นี่นี่
เอาเอาเอา
นี่โอ้ไหลตลอดเลยชีวิต
เอา
ไหลตลอด
เรา
เยี่ยวไหลนี่ไหลไหลป้า เอาเร็ว
เราเจ็บ
เอาเร็วๆป้าเร็วให้กำลังใจเร็ว
แขนมากเลย
เอาจับเชือกมา
โอ้ย
ตามมือ
ชีวิตพี่โนตพี่โนดคุยกับตำรวจเราได้ยินหมดเลย
เอา เอาเอานั้นคุยกับพี่โน้ตไปต่อผมผมผมกลับบ้านก่อน
ฮะ โอ้โหไม่ได้เลย
ก็ป้าคุยกับพี่โน้ตอยู่ไง นะ ป้าคุยกับพี่โน้ตอยู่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 ใช่ไหม
โอ้ย
ป้าครับป้าคุยกับพี่โน้ตอยู่ใช่ไหม
เนี่ยมันไหลไปเรื่อยเลยพี่
เอาป้าก็ดึงขึ้นมาดิ เอาดึงมา เอาเร็ว เอา นะผมกลับบ้านนะป้าถ้าป้าไม่ช่วยผมมา เอามาเร็ว
อืมอืม
จับมือผมจับมือข้างนู้นจับไว้
จะทำแบบให้เยอะขึ้น
อืมอืม
ข้างนู้นดิ
มาก
ก่อนไม่เอาเลย
อ่าจับอีกข้างจับไว้เอาจับไว้จับไว้ จับเชือกไว้สิ
อืม
ดึงเชือกไว้ข้างดิ
อืม
จับเชือกไว้ข้างนี้จับเชือกดิดิ
ท่านหมอดูขวดเบียร์มาหาฉัน
ป้าพกขวดเบียร์
ขวดเบียร์
ป้าคิด
เฮ้ยไม่ได้ดิ
เนี่ย
เอาเอาขึ้นมาจับเชือกดิป้า
อืมอืม
ไม่ใช่ป้าจับเชือกไว้
เออเออ
อ่าอ่าขึ้นมา
เออเออ
อ่าจับเชือกไว้
อะไรมันแทงขาเราเนี่ย
เอา
อะไรแข็งเรา
โอ้ย
ปลากระแยงเปล่า
เออ
เอาเอาเอาขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วเอา
เออเออเออใกล้ละใกล้ละใกล้ละเออใกล้แล้วป้าเลย
เออไปขึ้นแล้วเออจับเชือกไว้เออเออค่อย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 
เออเก่งว่ะ
ค่อยอย่าอย่าปล่อยนั่นไอ้หลังนะ
เร็วอย่าปล่อยมือนะ
เอา เชือกมา เร็วเร็ว
อามดึงอาม
เอาเอา
ดึงดึงไปดึงอาจารย์หมอดิ
ดึงดึงมาดึงดึงดึงมาดึงมาดึงป้า
ช่วยดึง ดึง
ดึงป้าจับไว้จับไว้ ป้าป้าป้า ป้าป้าไว้เอา
โอเคโอเค
เออ เป็นทาทานนะป้าเนี่ย
เก่งว่ะ
อ่า อ่า
โอ้ยเจ็บขามาก
โอ้โห
เอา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 ปล่อยนะปล่อยนะ
เลย
หอบหอบ
นี่ดึงเส้นนี้ออกสิ
โอ้ย
เป็นยังไงบ้าง
อ่าสัมภาษณ์ได้เป็นไง
เป็นยังไงบ้าง
เอาเอาเอาสายนี้ออก
คุณเป็นเงือกสาวเลยเนี่ย ไปไหนมา
เออเดี๋ยวพระก็จัดสรร
อ่างั้นอยู่ตรงนี้ต่อ
อ่ะอยู่นี่เลยอยู่นี่เลย
โอ้ไม่ได้นะ
พระจัดสรรอีกแล้ว
หมอโทรมาเลยบอก ยังไม่รู้ไม่ถึงย่าบอกว่าอาจารย์หมออยู่ในบ่อน้ำอยู่ทำคลิปบอกจะอ๋อได้ได้ไปย่าก็เลยเงียบเสียงไปยังไม่รู้เสียงใคร
เป็นไงบ้างเจ๊ เจ๊ต้อย
เนี่ยพระ
อืม
รู้อยู่กับใจนะพระ
ใช่ว่ายน้ำมาเป็นไงบ้าง
นี่ถอดนี่ออกสิ
เรากำลังทำคลิปอยู่
ครับ
เดี๋ยวถอดเสื้อผ้าหมดนะ
ถอด
นี่เริ่มมืดแล้ว
เริ่มมืดแล้วเหรอป้าเหรอ
จ้าเจ๊ดีกับหนูมาก
เหรอ ไปเดี๋ยวไปอาบ
เป็นไงบ้างป้าป้าเป็นไงบ้าง
ดีดีกันทุกคนแหละ
เออเป็นไงบ้างป้าเป็นไงความรู้สึกเป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
เริ่มดีกันทุกคนพารู้เรื่องหมด
ป้ามาดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเจ๊ดี
เหมือนหมาตกน้ำ
เจ๊พูดดี
นั่นไง
พี่เขาดีเจ๊ดีนี่แหละ
เออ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 
ไม่ ป้าป้าเป็นทาซานนี่ใช้ได้เลยนะ
อ่ะป้าอ่ะ
จะอะไรอ่ะ
ไอ้โหไอ้คลิปหลังนี่คือทา
นี่
จ้า
ซานนะ
อืม
รองเท้าเหรอ
รัตนาสมบัติเป็นทาซานได้กี่ทีละครบยัง เออ
ลงอีกรอบไหมเจ๊ลงอีกรอบได้ไหม
อาเจนอีกรอบได้ไหม
มืดแล้ว
ยังยังอีกรอบเดียว
ยังคุณกันไปเย่
เดี๋ยวป้าลงลงที่บิน
เหมือนกัน
ไปดิปะ
คลิปนึงก่อน
เดี๋ยวพี่โนจะยิงคุณนะ
อ่ะป้าถือนี่เดี๋ยวป้ากิน
พระสงฆ์บอกจะ
โห
อาเอง
จัดการนะ
แท้
อ๋อ
ให้เรา
แต่ย่า
โอเค
ใจเย็นๆตำรวจจะมาจัดการหมดเลย
เดี๋ยว ตามป้านี่ไปเลย พี่บ้านผมอ่ะ